10 โมงเช้ามาฟังมาฟัง ฉันเล่าเรื่องราว10 โมงเช้ามาดูมาดู รับรู้เรื่องข่าว ไม่ว่าเช้า ไม่ว่าสาย ไม่ว่าค่ำหรือบ่าย ครบทุกรสทุกเรื่องที่เดียว ไม่ว่าคุณจะเป็นใครยินดีจะพูดคุยกัน ได้คุยข่าว10 โมง ได้คุยข่าว10 โมง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่คุยข่าว 10 โมงนะครับ วันนี้พฤหัสบดีที่ 20 สิงหาคม 2563 ผมเอกรัฐวิทย์และก็คุณหญิงนราวันครับ
สวัสดีค่ะ เริ่มต้นรายการของเราวันนี้นะคะ ต้องพาไปตามกระแสโซเชียลสักนิดหนึ่งเปิดไปต้องเจอไอ้ไข่วัดเจดีย์ไม่ใช่ว่าพูดไม่เพราะเรียกไอ้ไข่ไม่เพราะไม่ใช่นะคะจะเรียกว่าตาไข่ก็ได้ถ้าใครแบบกระดากปากแต่เขาบอกว่าถ้าไปจังหวัดนครศรีธรรมราชเนี่ยจะต้องไปไหว้เลย
ครับ ใช่ ครับ
คือไปขอพรเนี่ยสมหวังปังทุกรายเลยค่ะ เพราะฉะนั้นวันนี้อาจารย์คฑาชินบัญชรก็ไม่พลาดเหมือนกัน กับโครงการเที่ยว 60 วัดรับพลังบวกกับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ตามอาจารย์คฑาไปเลยค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้ผมกระทาชิมชรเฮงตะเกียงว่องตักสี่หวงเต๋อเฉียนไม่ได้มาคนเดียวครับ นี่ มากับน้องชาฮับครับ
ผมชาครับตึกตักตักตักทุกทุก
อะไรวะ
อยากมีชื่อเหมือนอาจารย์บ้าง
มีชื่ออาจารย์และวันนี้รู้ไหมทำไมอาจารย์ถึงพามาที่ไอ้ไข่วัดเจดีย์ตำบลฉลองอำเภอศรีชนจังหวัดนครศรีธรรมราช
รู้ครับ
รู้ได้ยังไง
เมื่อกี้อาจารย์บอกผมแล้วครับ ก็คือ1 ใน 5 วัดเสริมโชคโกยลาภครับผม60 วัดรับพลังบวกกับการท่องเที่ยวทททครับ
โอ้โหนี่แม่นมากเลยวันนี้นะครับพาคุณผู้ชมทุกท่านมารับพลังบวกกับชาฮับนะครับ
เป๊ะไหม ครับผม
ในโครงการ 60 วัดรับพลังบวกจากการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยมาเสริมโชคโกยลาภรับพลังบวกด้วยกันครับ 60 วัดรับพลังบวก
ครับอาจารย์
เวลากราบอธิษฐานจิตนี่
ครับผม
มีเคล็ดลับดีๆ 1. เราต้องนึกถึงระลึกถึง
ครับ
องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์พระอริยสงฆ์ที่เราจะนึกถึงก็คือองค์หลวงปู่ทวด
อ่า ครับผม
เพราะว่าตามตำนานและก็ประวัติที่เขาเชื่อกันมา
ครับ
ที่เขียนไว้อยู่บริเวณในวัดของวัดเจดีย์เลยเขาบอกไว้เลยว่าไอ้ไข่เนี่ยเป็นลูกศิษย์ของหลวงปู่ทวด
ครับผม ปู่ทวด
ขอพรพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์อรหังสัมมาสัมพุทโธแล้วก็นะโมตัสสะ
ครับ
บูชาพระรัตนตรัยก่อนอธิษฐานจิตถึงองค์หลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืด
อือฮึ ครับ
เสร็จเรียบร้อยแล้วจึงมาอธิษฐานจิตขอพรต่อไอ้ไข่ เราก็ถือว่าเรียกตามแบบชาวบ้านสมัยก่อนละกัน เพราะฉะนั้นมาถึงอธิษฐานจิตดีๆนะครับ แล้วก็ขอให้คุณผู้ชมทุกท่านรุ่งเรืองราบรื่นร่ำรวยร่มเย็นเป็นสุขรวยทันทีรวยทันใดรวยทันใจรวยทันใช้รวยชาตินี้ตลอดชาติอย่างยิ่งถึงชาติหน้าเลย
ครับผม
รวยด้วยอริยทรัพย์ คือทรัพย์ภายใน
ครับ
แล้วก็ทรัพย์ภายนอกด้วย เรียบร้อยครับ ขอขอบพระคุณนะครับผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการ 60 วัดรับพลังบวกการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยครับ
Six Rent a Car ครับผม
แอร์เอเชีย ครับ
Big C Super Center ครับ
โรงแรมสิริปนาแกลเลอรี่วิลล่ารีสอร์ทแอนด์สปาจังหวัดเชียงใหม่
และโรงแรมในเครือของ Fortune ครับผม
ขอบพระคุณครับครั้งหน้าเราจะไป 60 วัดรับพลังบวกกันที่ไหนติดตามชมนะครับ เย้
มาถึงช่วงต่อไปนะครับในช่วงของบุญไม่จำกัดโดยบริษัทเทพดุงพรมะพร้าวจำกัดวันนี้นะครับเป็นเรื่องราวครอบครัวของน้องอ้น แล้วก็คุณยายอ่อนจันทร์น้องอ้นเนี่ยนะครับช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ต้องมีคุณยายที่ต้องดูแลอย่างใกล้ชิดนะครับเดี๋ยวเราไปติดตามกันครับ
เครื่องผัดกระเพราและซอสผัดเปรี้ยวหวานไทยตราแม่พลอย อร่อยง่ายทันใจมีคุณภาพ
ครับสวัสดีครับท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลโพมะแข้งนะครับท่านผู้ใหญ่บ้านและก็ท่านนักพัฒน์ครับน้องอ้นนี่ก็เป็นคนที่มีความบกพร่องทางร่างกายและการเคลื่อนไหวนะครับซึ่ง
สวัสดีครับ
ไม่สามารถช่วยเหลือตนเองได้นะครับคุณยายนี่ต้องดูแลทุกอย่าง นะครับการอาบน้ำการกินข้าวการแต่งตัวตลอดจนการขับถ่ายนะครับ
ที่ผมเคยองค์การบริหารส่วนตำบลโพมะแข้งก็เคยมาเยี่ยม แล้วก็ให้บ้านพักเด็กของจังหวัดบึงกาฬก็ให้ทุน ทางองค์การบริหารส่วนตำบลโพมะแข้งก็มีงบประมาณส่วนหนึ่งที่มาช่วยคุณยายเพราะคุณยายก็ กำลังป่วยนะครับตอนนี้คุณยายกำลังป่วยแล้วก็อายุมากแล้วคุณตาด้วย
คุณยายเป็นสะเก็ดเงินนะคะ
ค่ะ
ต้องรับยาเป็นประจำ
เดินลอก
เป็นขาวๆลอกออกเป็นสะเก็ดออก
ออกค่ะ ค่ะ
เรื่อยๆแล้วทีนี้ก็ลาม
ชาลาม
ทั่ว ร่างกาย
ไปลงน้ำมันก็พื้นขึ้นมาเกา
ถ้าเจออะไรที่ทำให้แพ้ผื่นแพ้ก็จะมีอาการรุนแรงขึ้นนะคะ
ค่ะ
โทษนะคุณยายตอนนี้สะเก็ดเงินมันลามไปถึงไหนแล้วครับ
ไปหมดทั้งตัวเลยแหละค่ะขึ้นตาม ตัวตามหน้านี่ไปเอายามากินมันก็ ดีขึ้น
กลับมาที่น้องอ้นนะครับคุณยายครับ
ค่ะ
คุณยายดูแลน้องอ้นตั้งแต่อายุเท่าไหร่ครับ
ตั้งแต่2 ขวบค่ะ
แล้วก็ทุกวันนี้ก็คือเราก็สองตายายก็คืออุ้มขึ้นอุ้มลง
ค่ะ
บันไดรู้สึกไม่ค่อยจะดีเนาะ
เหนื่อย
บ้านก็อยู่ในสภาพแบบนี้แหละครับ
ค่ะ
อ๋อ ขอโทษทีบ้านเนี่ย รั่วไหมฝนตกอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ยอยากให้ฝนตกแรงๆโอ้ยอยากให้ขึ้นไปดูเลยบนบ้านเนี่ย
ทำไมครับ มันเป็นยังไงครับ
รั่วหมดเลย
มันรั่วหมดเลย
ค่ะ
แล้วอย่างเงี้ยฝนตกอย่างเงี้ยคุณยาย
เวลาฝนตก
คุณตาแล้วก็น้องอ้นจะไปอยู่กันตรงไหนอ่ะ
เอาตรงไหนมันไม่รั่วก็ อุ่มกันไป
คือเปลี่ยนที่ไปเรื่อยเหรอ
<laughs> ข้าง ค่ะ
คุณยายครับวันนี้คุณยายดีใจไหมที่หลายๆหน่วยงานเข้ามาช่วยเหลือคุณยาย
ค่ะ ดีใจค่ะ ขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีที่ยื่นมือเข้ามาช่วย ขอให้ท่านมีความสุขความเจริญทุกท่าน ขอบคุณค่ะ
บริษัทเทพผดุงพรมะพร้าวจำกัด ขอมอบทุนจำนวน 15,000 บาท คณะผู้บริหารร่วมมอบ 15,000 บาท ผู้มีจิตเมตตาร่วมสมทบ 3,200 บาท เพื่อเป็นทุนยังชีพ และเป็นทุนในการรักษาโรคสะเก็ดเงิน ของคุณยายน้องอ้นต่อไป
ในคุยข่าว10 โมง ในคุยข่าว10 โมง
คุณผู้ชมครับคุยข่าวชวนคุยในวันนี้นะครับพาไปพบกับของดีของเด่นผลไม้อร่อยอร่อยนะครับของจังหวัดชายแดนใต้กันนิดนึงดีกว่า คือที่นี่เนี่ยเป็นแหล่งในการผลิตสินค้าเกษตรนะครับแล้วก็ผลไม้มากมายหลากหลายชนิดเลยนะยิ่งผลไม้เนี่ยหวานอร่อย ผลใหญ่ๆครับนะนอกจากจะมีผลไม้แล้วก็ยังมีผลิตภัณฑ์เด่นๆเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวทั้งอาหารแปรรูป เครื่องนุ่งห่มนะครับเอาเป็นว่าทั้งหมดนี้เนี่ยจะมารวมอยู่ในงานนี้ครับกับผลไม้ดี ผลิตภัณฑ์เด่นชายแดนใต้จะเป็นอย่างไรมาพูดคุยกับท่านพาณิชย์จังหวัดนราธิวาสนะครับ ท่านณัชมัยเสน่หาครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เรียนถามก่อนครับถึงงานนี้ครับผลไม้ดีผลิตภัณฑ์เด่นชายแดนใต้
ใช่ค่ะ
นะครับวันนี้บอกคุณผู้ชมเลยจัดขึ้นวันแรกนะครับจัดขึ้นวันนี้วันแรกนะฮะที่ศูนย์การค้าเซ็นทรัลพลาซารัตนาธิเบศร์เรียนถามท่านถึงวัตถุประสงค์ในการจัดงานนี้ก่อนครับ
ค่ะ ค่ะวัตถุประสงค์ของการจัดงานในครั้งนี้นะคะ กระทรวงพาณิชย์ ได้มอบหมายให้สำนักงานพาณิชย์จังหวัดนราธิวาส เป็นเจ้าภาพหลักในการพัฒนาเศรษฐกิจการค้าของ 3จังหวัดชายแดนภาคใต้นะคะให้ผู้ประกอบการ
ครับ
ในระดับเศรษฐกิจฐานรากนะคะให้เกษตรกรได้มี อาชีพมีรายได้นะคะแล้วก็เพื่อพัฒนาศักยภาพสินค้าของ3จังหวัดชายแดนภาคใต้ด้วยนะคะ
ครับ อืม
โดยเฉพาะสินค้าผลิตภัณฑ์ต่างๆทั้งเกษตรแปรรูป แล้วก็สินค้า SME รวมทั้งผลไม้นะคะให้ออกสู่ตลาด
อืม
ในภูมิภาคอื่นนะคะเพื่อที่จะช่วยเหลือด้านการตลาดให้มีความเข้มแข็ง
ครับ อืม
ยั่งยืนนะคะค่ะอันนี้คือวัตถุประสงค์หลักๆนะคะค่ะ
วัตถุประสงค์เลยนะฮะเพื่อเป็นการกระจายด้วยกับสิ่งที่เราเริ่มต้นกันมานะของจังหวัดชายแดนใต้เนี่ยให้กับคนไทยทั่วทั้งประเทศเนี่ยนะครับผมได้รับรู้นะฮะ
ค่ะ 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 ค่ะ
นอกจากนี้แล้วอยากจะเรียนถามท่านครับว่าเอ๊ะแล้วความเป็นอยู่ณตอนนี้นะครับอาชีพหลักนะครับของ ประชาชนใน3จังหวัดชายแดนใต้เนี่ยนะครับเป็นยังไงบ้างเอ่ยภาพรวมเศรษฐกิจด้วยนะฮะ
ค่ะ ภาพรวมเศรษฐกิจของ จังหวัดชายแดนใต้นะคะรวมถึงภาคใต้เกือบทั้งหมดก็ว่าได้นะคะ
ครับ ครับ
เกษตรกรประชาชนส่วนใหญ่นะคะมีอาชีพหลักทางภาคการเกษตรเป็นหลัก
อืม
รายได้มาจากภาคการเกษตรเป็นหลักนะคะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าสินค้าภาคการเกษตรนะคะราคาตกต่ำก็ทางกระทรวงพาณิชย์ก็จะเข้าไปช่วยเหลือ
ครับ ครับ
เพื่อที่จะให้พี่น้องเกษตรกรได้มีรายได้เพิ่มขึ้นนะคะแล้วก็พยุงราคาสินค้าให้ราคาสูงขึ้นนะคะแล้วก็อันนี้คือประการหลักๆโดยทั่วไปนะคะของนโยบายของกระทรวงพาณิชย์แล้วก็อีกประการหนึ่งก็คือช่วงหลังจากที่โควิดนะคะซึ่งผู้ประกอบการได้หยุดจำหน่ายไป
ครับ อ๋อ ครับ อืม
3-4 เดือนด้วยกันเขาไม่ได้ออกจำหน่ายเลยนะคะก็ทำให้เขาขาดรายได้ในส่วนนี้ไป
ใช่ ครับ อืม
เพราะฉะนั้นทำอย่างไรที่จะให้พี่น้องประชาชนได้รับรายได้ที่เพิ่มขึ้น
ครับ
ในช่วงที่ว่า ช่วงที่ภาวะเศรษฐกิจ ชะลอตัวเช่นนี้นะคะค่ะ
ครับ ครับผมกระทรวงพาณิชย์เองหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็เข้ามาพยุงแล้วก็ช่วยเหลือนะครับเราจะเห็นอย่างที่ผ่านมาอ้าวอย่างช่วงโควิดเนี่ยใครที่แบบ
ค่ะ ค่ะ
ถนัดประมงถนัดเกษตรอะไรต่างๆใช่ไหมครับก็เอามาแลกเปลี่ยนกัน
ค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะ
ใช่ไหมครับเป็นการช่วยเหลือกันทีนี้วันนี้ครับของดีของเด่นทั้งหมดเลยของภาคใต้เราจะมารวมกันในงานนี้นะครับซึ่งจัดขึ้นที่เซ็นทรัลพลาซ่ารัตนาธิเบศร
ค่ะ ค่ะ
7 วันเต็มๆนะครับวันนี้วันแรกจนถึงวันที่ 26 สิงหาคมนี้นี่คือตัวอย่างของผลิตภัณฑ์ที่จะมาจำหน่ายใช่ไหมครับให้ท่านได้ลองบอกกันนิดนึงครับว่ามีอะไรบ้างของดีของเด่นของจังหวัดชายแดนใต้เนี่ยฮะ
ค่ะ ค่ะ
นะครับเริ่มต้นจากอะไรเนี่ยลองกองไหมฮะ
ค่ะ คือสินค้าที่จะนำเรียนว่าสินค้าตัวนี้ที่เรานำมาโชว์นะมันเป็นแค่ส่วนหนึ่งของงานเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่า
ครับ แค่ส่วนหนึ่งเท่านั้น อ๋อ
พี่น้องประชาชนจะ ดูทั้งหมดนะคะต้องไปที่งาน
ต้องไปที่งาน
เท่านั้นนะคะแล้วก็เยอะนะคะอันนี้แค่นิดเดียวนะคะที่เอามา
นะครับ ครับ
เป็นเพียงตัวหลักๆนะคะตัวเด่นๆนะคะ
นะครับตัวเด่นๆอย่างผลไม้
ยกตัวอย่า งผลไม้ของภาคใต้นะคะซึ่งมีทั้ง
ครับ
เงาะ ทุเรียน ลองกองมังคุดแล้วก็อื่นๆอีกมากมายนะคะแล้วก็
ครับ ครับ
ไฮไลท์เด่นๆก็คือ
นี่เลย
นี่เลยนะคะ
โอ้โห
นี่คือ
สดมากนะ
ลองกองตันหยงมัดของนราธิวาสซึ่งเป็นลองกองที่ได้รับ
นราธิวาส
GI ด้วยนะคะค่ะสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์นะคะจะหวานหอมแล้วก็มันจะต่างกับของที่อื่นนะคะต้องชิมต้องลองนะคะค่ะ
อ๋อสินค้าบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ บางที่มันจะฝาดมันจะอะไรนะแต่นี้ หวานหอมสดอร่อยเลย
ค่ะ ค่ะ แล้วก็เนื้อในจะแห้งด้วย
แม่ อ๋อเหรอ
ค่ะ
อุ้ยดีจัง
ลองชิมไหมคะ
<laughs> นะครับ ลองกองตันหยงมัดนะครับมีเงาะมีมังคุด
แล้วก็ ค่ะ มีมังคุดแล้วก็ทุเรียนนะคะ
ทุเรียน นี่คุณผู้ชม
ทุเรียนค่ะ
ทุเรียนแบบผลใหญ่มากอ่ะ
ค่ะ
ใช่ไหมผู้ใหญ่มากเลยทีเดียว
ค่ะ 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 ก็
แสดงว่า
เป็นทุเรียนอันนี้พันหมอนทองนะคะค่ะ
พันหมอนทองนะครับแสดงว่าแบบโดดเด่นมากในเรื่องของการเกษตรที่นี่นะฮะ
ค่ะ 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 แล้วก็
มีทุเรียนกวนด้วย
ทุเรียนกวนนะคะอันนี้คือผลิตภัณฑ์ทุเรียนกวน
อันนี้เขาบอกไม่มีน้ำตาลเลยนะครับคุณผู้ชม
ไม่มีน้ำตาล
ไม่มีน้ำตาลเลยนะโอ้และที่เด่นที่สุดเมื่อตะกี้สอบถามมาครับท่านครับนี่เลยครับ
นะคะ ค่ะ ที่เด่นที่สุดก็คือ
นี่เลยครับ
ปลากุเลาเค็มตากใบนะคะ
ครับ
คนกินไม่ได้ซื้อคนซื้อไม่ได้กิน
เอาทำไมอะฮะท่าน
เพราะเนื่องจากว่าผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะมันจะราคาสูงนิดนึงเพราะเนื่องจากว่ากรรมวิธีในการผลิตกว่าจะได้ปลามาหนึ่งตัวใช้เวลาเกือบ1
อ๋อเหรอ
เดือน นะคะ
หา โหแสดงว่ากรรมวิธีทุกอย่าง
ราคามันก็เลยแพงนะคะเนี่ยค่ะ
พิถีพิถัน
ค่ะพิถีพิถัน
และต้องเป็นจากตากใบเท่านั้นด้วยใช่ไหมฮะ
จากตากใบเพราะอันนี้
เพราะ
ปลาตัวนี้จะได้รับ GI ด้วยเป็นสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ของ
ครับ
นราธิวาสด้วย
นราธิวาสนี่พอเขาเห็นบอก
นะคะ ต้องลองนะคะเพราะว่า
ต้องบอกพอเห็นบอกว่าที่ตากใบนี้
ทานแล้วมันจะนุ่มลิ้นนะคะอร่อยมาก
อ๋อนุ่มลิ้น
ถ้าไม่ลองจะไม่รู้
กิโลละเท่าไหร่นะกิโลละ
นะคะ
1,700 <laughs> กิโลละ 1,700 นะฮะต้องไปนะต้องไปนะปลาเค็มนะครับกุเลาตากแห้งตากจากตากใบแล้วก็
ไว้ต้อง ค่ะ ต้องลองชิมนะคะ ค่ะ แล้วก็
โอ้โหมีสินค้าแปรรูปอีกเยอะแยะเลยนะฮะ
สินค้าตัวอื่นๆก็เยอะแยะมากมายข้าวเกรียบนะคะ
ข้าวเกรียบ
ข้าวเกรียบกือโป๊ะนะคะบีฟิตของนราธิวาสเหมือนกัน
นี่ และนี่ถ้าภาคใต้ต้องลูกหยีเลยใช่ไหมครับนอกจากนี้ยังมีเสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่มด้วย
ลูกหยี ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะฮะ
ผลิตภัณฑ์ผ้าปาเต๊ะ
ผ้าปาเต๊ะ
หรือว่า ใบไม้สีทอง
ใบไม้สีทองใช่
อีกตัวหนึ่งค่ะอันนี้เป็นหนึ่งเดียวในโลก
เด่นมากเลยหนึ่งเดียวในโลก
ที่มี
ครับ
ที่นราธิวาสค่ะ
ใช่ต้องขึ้นไปแล้วเก็บ
เท่านั้น ค่ะ
ค่อนข้างเขาเรียกว่าอะไรนะพิถีพิถันยากมาก
ค่ะ มันจะมี ถ้าเกิดว่าเอาไปประดับบ้านนะคะมันจะเป็นมงคลเพราะเนื่องจากว่า
เป็นมงคล
มันจะมีทั้ง ใบสีเงินใบสีทองแล้วก็ใบสีนาคนะคะค่ะ
ครับ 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 โอเคทั้งหมดนี้ส่วนหนึ่งเท่านั้นในงานนี้ครับทุกท่านครับผลไม้ดีผลิตภัณฑ์เด่น
ค่ะ ค่ะ
ของชายแดนใต้นะครับผมซึ่งวันนี้เป็นวันแรกเดี๋ยววันพรุ่งนี้จะมีพิธีเปิดด้วยใช่ไหมครับท่านครับพิธีเปิดยิ่งใหญ่เลยมีไฮไลท์ต่างๆมากมายที่สำคัญนะเมื่อสักครู่นี้ผมสอบถามมาเห็นบอกว่าผลไม้เนี่ยจะมีช่วงนาทีทอง
ค่ะ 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 ค่ะ
นะกิโลละ
1 บาทเท่านั้น
1 บาท <laughs> จริงๆกิโลละ1บาทแต่ว่าต้องไปให้ทันนะครับต้องรีบไปให้ทันนะครับวันหนึ่งเนี่ย2รอบเท่านั้นรอบละ50คน
ค่ะ ค่ะ
นะครับแล้วก็ศิลปินเยอะแยะมากมายนะฮะนี่นะครับย้ำนะครับ20ถึง26
ค่ะ
สิงหาคมนะครับที่ลานหน้าศูนย์การค้าแลนด์1แล้วก็แลนด์2นะครับเซ็นทรัลพลาซ่ารัตนาธิเบศร์จังหวัดนนทบุรี
ค่ะ
นะครับท่านครับ
ค่ะ
ก็เชิญชวนไปกันเยอะๆนะครับวันนี้กราบขอบพระคุณท่านพาณิชย์จังหวัดนราธิวาสนะครับที่มาพูดคุยกับเราแล้วเจอกันที่งานนะครับท่านครับขอบพระคุณครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
พักกันสักครู่หนึ่งก่อนครับ
ในคุยข่าว10 โมง ในคุยข่าว10 โมง
คุณผู้ชมครับช่วงนี้เนี่ยฝนตกบ่อยเลยทีเดียวเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับต้องระมัดระวังเลยในเรื่องของที่มาของยุงลายที่จะเป็นพาหะในการนำโรคไข้เลือดออกนะครับเพราะฉะนั้นมาอัปเดตเรื่องราวของข้อมูลนี้กันนิดนึงนะครับโดยกรมควบคุมโรคพยากรณ์โรคไข้เลือดออกในปี 2563 ครับโดยใช้วิธีการทางสถิติย้อนหลังเนี่ย10 ปีก็คือปี 2553 ถึง 2562 ผลการวิเคราะห์เนี่ยนะครับคาดว่าในปีนี้จะมีผู้ป่วยโรคไข้เลือดออกประมาณ 140,000 ราย ทั้งนี้คาดว่าจะมีแนวโน้มระบาดสูงขึ้นเนื่องจากเป็นช่วงหน้าฝนทำให้มีน้ำขังตามภาชนะต่างๆที่เป็นแหล่งเพาะพันธุ์ของลูกน้ำยุงลายที่เป็นพาหะนำเชื้อโรคแพร่ระบาดสู่คนโอ้โหฟังแบบนี้ต้องระมัดระวังเลยนะครับเรื่องของยุงเรื่องของยุงลายเนี่ยนะครับที่เป็นพาหะนำโรคบางครั้งเนี่ยนะครับ ไม่ใช่แค่พาหะนำโรคนะมันก่อกวนแมลงต่างๆเนี่ยก่อกวนทั้งตัวเราแล้วก็คนในครอบครัวอย่างยิ่งเลยเพราะฉะนั้นต้องหาวิธีครับในการกำจัดอย่างถูกต้องนะสะอาดแล้วก็ปลอดภัยด้วยนะครับวันนี้เราจะมาพูดคุยกันนะครับผมว่าวิธีการนี้จะทำได้อย่างไรกับคุณโสสรรัตน์นะครับสวัสดีครับคุณ
สวัสดีค่
สวัสดีครับสวัสดีพี่เอกค
โสครับ
ะ
รับ สวัสดีพี่หญิงครับ
ดีใจมีคนมาแชร์เรื่องราวดีๆ
<laughs>
เพราะอะไรรู้ป่ะเล่านิดนึงจากประสบการณ์ไอ้เจ้า
ครับ อืมอืม
ทำไมฮะ
ยุงเนี่ยนอกเหนือจากการสร้างความรำคาญแล้วนะ
อืม อืม
มีประสบการณ์ว่าพาคุณลูกเนี่ยไปบ้านคุณยายแล้วก็ไปเจอยุงกัดทั้งๆที่ทั้งบ้านนะเรารู้สึกว่าเอ้ยเราก็ไม่โดนกัดไม่มีใครโดนกัดเลย
ครับ อ๋อ อืม
ไม่มีใครโดน
ในบ้าน แต่เราก็งงว่ายุงอ่ะชอบเด็กหรือเปล่า
อืม อ่
ด้วยความที่เลือดเขาหวา
อ๋อ
า
ดโอ้โหตื่นเช้ามานี่ยุง
ใช่
ใช่
เต็มหน้าเต็มตัวไปหมดเลยเราก็นอยว่าลูกเราเฮ้ยมันจะเป็นไข้เลือดออก
อืม
อืมอืม
เปล่า
โอ
อืมอืม
อันตรายมากเลยอะ
้
อืม
พาคุณพ่อคุณแม่นอยจริงๆน่ากลัว
น่ากลัว
อืม
น่ากลัวมากๆ แล้วเมื่อสักครู่นี้ที่พี่เอกบอกคุณ
อืม
ครับ
ผู้ชม140,000รายเยอะมากๆ
อ๋อ
อืม
นะครับ
เยอะอ๋อ
คือเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยคนไทยเนี่ยคุณผู้ชมครับอยู่กับยุงมาตลอด แต่เราต้องใช้ชีวิตยังไงให้อยู่กับเขาได้อย่างปลอดภัย
อืม
เพราะว่าอะไรไม่ว่าจะเป็นแบบเนี่ยตอนเย็นละ5 โมงเย็นมีนัดกันแล้ว
ครับ
ยุงจะออกมาหากินออกมาทำงานแล้วคืออย่างผมเนี่ยผมเป็นคนแพ้ยุงตั้งแต่เด็ก
ใช่ไหม
อ่าโอ้โหใครแพ้นี่
เวลาโดนยุงกัดเมื่อก่อนบ้านผมอยู่สายสี่เปิดบ่อตกปลา
อืม
อืม
โอ้
5 โมงเย็นนี่ไม่ได้ต้องรีบวิ่งเข้าบ้านแล้วต้องรีบหนีเข้าห้องแล้วเพราะเวลาโดนยุงกัดทีนึงอ่ะมันขึ้นเป็นไต
อืม ยุงเยอะ อ๋อ
มันขึ้นเป็นไตแล้วมันแบบเป็นหนองเลยครับเพราะเราเป็นเด็กแพ้
อืม
อืมอืม
ยุงอะครับ
แล้วก็
อืม
แล้ว
จะหายยาก
ใช่และตัวเราเองอะตอนนั้นเราก็รู้สึกว่าโหทำไมมันเป็นแบบทำไมยุงมันร้ายกาจกับเราขนาดนี้
อืมอืมอืม
ครับ
ล่าสุดพี่เอกรุ่นพี่ผมแกชอบแบบไปนั่งชิลบนดาดฟ้า
ค่ะ
อืม
ดาดฟ้าชั้นสี่นะครับแต่
อืม
อืม
ว่าแกก็อยู่ในห้องแหละแต่กลางวันแกก็จะเปิดประตูไว้พอประมาณ1
อ่าฮะ
ทุ่มแกก็จะไปนั่งชิลปรากฏว่าแกเป็นโรคชิคุนกุนย่า
เออ
และผมก็เพิ่งรู้ว่าเฮ้ย
อ๋อ อ่า
โรคเนี้ยมันยังอยู่กับ
มันมากับ
มัน
เราเคยได้ยินนะเออ
ยุงเนี่ยแหละ
ยังอยู่เหรออะไรอย่างเงี้ยครับไม่ว่าจะเป็นพวก
ครับครับ
อืม
โรคไข้เลือดออกโรคชิคุนกุนยาโรคเท้าช้างมันอยู่กับเรามาตลอดมันไม่เคยไปไหนเพียงแต่
อืม
อืม
ใช่
ว่าบางทีเนี่ยเราอาจจะใช้วิธีการป้องกัน
อืม
ในหลาย ๆ แบบพอเราโดนยุงกัดเราก็นึกถึงพวกสารเคมีต่างๆ
ค่ะ อืม
ใช่
เช่นข้อแรกเลยคือยากันยุงโขด
ยากันยุง
ใช่ยากันยุงขดนี่เราไปจุดในห้องไม่ได้นะ
ค่ะ
ไม่ได้
ถ้าเราไปจุดในห้องเนี่ยรับรองว่าโอ้โหกลิ่นเกินนี่มาเต็มเลยและเด็กๆสูดอะไรเข้าไปใช่ไหมครับ
ใช
อืม
หรือเราจะเปลี่ยนเป็นแบบว่าพวกสเปรย์ฉีด
่ อืม
สเปรย์ฉีดนี่เราก็ต้องทิ้งไว้
อืม
ประมาณ 3-4 ชั่วโมงถึงจะเข้าบ้านได้
ใช่
คุณโสเล่ามาเนี่ยนึกถึงตัวเองว่า
ทำหมดใช่
ใช่ไหม
ตอนที่ฉันโดนลูกโย
ไหม
<laughs>
นยุงกัดอะคิดก่อนจะจุดยากันยุงหรือว่าจะฉีดแสดงว่าเป็นคนรุ่นเก่ามากอะที่จะต้องมานั่งฉีดยากันยุงแล้วรอ 3-4 ชั่วโมง
เออ ไม่แต่ ทุกวันนี้ก็ยังมีคนใช้อยู่นะยังมี
ใช่จริงๆผมก็
เออ
บางท่านใช้อยู่วิธีการเนี้ย
ยังแอบใช้อยู่ครับ
อืมแต่
เออ
จริงๆ
เรากลัวไงมันตกค้างหรือเปล่า
อืม
ใช่มันตกค้างครับมันเป็น
อืม
อยู่แล้วนะ
สารเคมีอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้เนี่ยผมเลยอยากให้คุณผู้ชมเนี่ยนะครับช่วยกันดูแลคนในบ้านทั้ง
อืม
ครับ
เด็กๆทั้งผู้สูงอายุด้วยการป้องกันยุงจากต้นเหตุ
อืม
ด้วยเจ้าเครื่องนี้เลยคุณผู้ชมครับเป็นเครื่องดักจับยุงและแมลงตัวนี้เรียกว่า
ค่ะ
Smart Guard ครับอยากให้ดูตรงนี้นิดนึงตัวนี้เนี่ยนะฮะจุดเด่นของเขาคือดีไซน์สวย
ครับ
สวยสะอาดและปลอดภัยไม่ใช่
อืม
อืม
สารเคมีเลยครับที่สำคัญเนี่ยตัวนี้เนี่ยนะฮะข้อเด่นของเขาคือเขาครอบคลุมพื้นที่เยอะมาก
อืม
อืม
ถ้าวางไว้แบบว่าอย่างบ้านต่างจังหวัดเป็นโถงกว้างๆอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
อืม
ได้100ตารางเมตร
อู้ใหญ่
โอ้โห
เยอะมากครับซึ่ง
ใหญ่
อืม
ถือว่าเยอะมากแล้วก็ครอบคลุมพื้นที่ได้เยอะมากจริงๆและก็ใช้งานง่าย
ครับ
ค่ะ
อืม
และที่สำคัญย้ำตรงนี้นะครับว่าไม่ใช้สารเคมีเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยปลอดภัยต่อเด็กๆหลายคนอาจจะเคยเห็นพี่เอก
อืม
ใช้เครื่องดักยุงแบบเนี้ย
เออ
แต่ว่าเป็นแบบแป๊ะๆที่เป็นแบบไฟ
ใช่
อ่า
ใช่เด็กๆเนี่ยหลานผมนะเคยเอานิ้ว
เป็นไรไหมอ่ะ
เข้าไปแบบจับอ่ะโอ้ยนิ้วไหม้เลย
อ่ะ
ไม่เลยไหม
ครับ น่ากลัวมากสำหรับเด็กๆเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณใช้เครื่องแบบนี้เนี่ยปลอดภัยกว่าและ
โอ้โห
ค่ะ
สามารถตั้งได้ทุกที่
ไหนยังมันทำงานยังไงฮะท่าน
ทำงานยังไง
เออ
ง่ายนิดเดียวครับตรงนี้นะฮะอันนี้เปิดอยู่ถ้าเราปิดใช่ไหมเดี๋ยวขออนุญาตปิดให้ดูก่อน
อืม
อันนี้คือปิดละ
นี่คือปิดฮะให้ดูใกล้ๆนิดหนึ่งถ้าเราเปิดขึ้นมาเนี่ยคุณผู้ชมจะเห็นภาพ
อ่า
CG ด้านข้าง
อ๋อนี่ไง
ไฟ black light เขาจะติดขึ้นมาเป็น black light 4 วัตต์
ครับ
ค่ะ
ซึ่งตรงนี้เนี่ยนะฮะเขาจะทำการล่อยุงและแมลงเนี่ยมันชอบเหลือเกิน
นี่ วิ่งเข้าไป
อืม
พวกไฟพวกนี้มันจะวิ่งเข้าไป100ตารางเมตรที่รู้สึกกว้างมากนะฮะ
บินเข้าไป
กว้างใหญ่ใหญ่
กว้าง
แล้วเขาก็จะถูกดูดเข้าไปในนี้ด้านใต้เนี่ยเขาจะมีตัวพัดลม
อ
อ๋
เป็นใบืพัดและ
ม
อ
ดูดยุงเข้าไปและเขาก็จะมีลิ้นปิดเพื่อไม่ให้ยุงเนี่ยบินสวนกลับขึ้นมา
อืม ไม่ให้ยุงบิน อ๋อ
สุดท้ายเราก็แค่เอาไปเททิ้งและที่สำคัญวันนี้ขออนุญาตเรามีเวลาอยู่ตรงนี้
เออ
อืม
อยากให้คุณผู้ชมเป็นเจ้าของก่อนเพราะว่าโปรโมชั่นวันนี้เนี่ยนะฮะกับเครื่องดักจับยุงและแมลงที่ไซส์ใหญ่ขนาดนี้จาก
ครับ
Smart Guard เนี่ยราคาโปรโมชั่นไม่แรงเลย
อืม
เพราะ1เครื่องครับวันนี้จัดมาให้ไม่ได้มาแค่ตัวเครื่องมาพร้อมกับของแถมด้วยคุณผู้ชมครับนี่
อ่า
ครับ
อย่างที่บอกไปนี่ฮะมีตัว black light แบบนี้
อ๋อ
อ๋อ
ตัว
นี่คือหลอดแบ็คไลท์
มาในเครื่องแล้ว1หลอดนะครับและ
อ๋อ
แล้วแถมให้อีก
ตัวนี้แถมให้อีก1หลอดที่สำคัญแถมไม้ตียุงให้อีก1ชิ้น
อ๋อ อ๋อเออ
ใช่จากราคาเต็มเนี่ย 2,000 กว่าบาทนะ
ค่ะ
อืม
วันนี้ครับราคาพิเศษเหลือเป็นแค่990 บาทเท่านั้น
อืม
ย้ำนะครับ990 บาทกดมาก่อนได้เลย
อืม
02-666-0788 ย้ำเบอร์อีกครั้งครับ 02 06660788 เซตนี้ที่เราให้ไปเนี่ยเฉลี่ยถ้าใช้ 1 ปีนะคือ
ค่ะ
ครับ
black light เนี่ยอายุการใช้งานอย่างผมอย่างเงี้ยผมก็จะเปิดประมาณแบบ
อืม
ช่วงเย็นๆ
อืม
อืม
นะครับแต่จริงๆเนี่ยเขาแนะนำให้เปิด 24 ชั่วโมงเลยนะ
เอา
เอาเปิดได้
แต่ผมเนี่ยจะเปิดแบบประมาณช่วงยุง
เหรออืม
แสดงว่าประหยัดไฟสิ
ออกหากิน ประหยัดไฟมากๆวันหนึ่งเฉลี่ยเนี่ยผมหารเฉลี่ยมาให้ละ
เออ
ค่ะ
เออ
วันหนึ่งเพียงแค่ไม่ถึงบาท
อ๋อเหรอเออ
ค่าตัวเครื่อง 990 ใช้งานได้ปีกว่าๆ
อือฮึ
อ่า
ค่ะ
เอางี้ผมคิดกลมๆเลยแค่ปีเดียวนะ
อ่า
ค่ะ
อืมอืม
ก็คือเฉลี่ยเนี่ย2บาท50 โดยประมาณ
อื
เพราะผมถือว่าคุ้มค่าคุ้มราคามากอ่ะ
มถูกมากประหยัดประหยัดอืม
026660788 ได้ของแถมครบแบบนี้ ไอ้หลอด black light ที่แถมให้เนี่ยชอบมากเลยอ่ะ เพราะหลายคนบอกว่าซื้อไปแล้วมันหาอะไรไม่ได้
อืม อืม
อันนี้เราก็เลยแถมให้
อืม
ก็แถมให้
นะคะ
นะครับ
ไปเลย
แล้วผมอยากให้ดูด้านในเครื่อง
ครับ
ค่ะ
คุณผู้ชม
มา
ด้านในเครื่องตรงนี้นะฮะอ่ะให้ดูด้านนอกก่อนนะ เราเห็นไปแล้วเนาะว่าใช้งานยังไงเนี่ยพอเปิดไปกาดเขาเปิดเสร็จปุ๊บเนี่ยยุงก็บินเข้าไปใน
อ่า
บินเข้าไป
นี้นะครับ แล้วก็จะถูกดูดขึ้นมาไล่ลงมาด้านล่างนี่
อ่
อืม
จะถูกดูดเข้ามาในนี้นะครับ
า
อืม
ตรงนี้เนี่ยนะฮะจะเป็นที่เก็บยุงนะ
ค่ะ
อืม
ครับ ทีนี้ผมขออนุญาตแยกร่างของเขาออกมา
อืม
เวลาที่คุณผู้ชมใช้งานจริงๆเนี่ยเราก็จะเททิ้งกันแบบนี้แต่ก่อนที่จะไปดูตัวยุงครับพี่เอกเนี่ยด้านในเขาจะมีใบพัดแบบ
อ่า อ๋อ
อ๋อใบพัด
นี้ นะครับและตรงนี้เนี่ยนะฮะเป็นตัวมอเตอร์นะครับซึ่งใบพัดของเขาเนี่ยนะฮะหมุน
อ๋อเออ อืม
1,780 รอบต่อนาที
อืม
แรงมากสำหรับยุง
อืม
นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยยุงแบบบินสวนออกมาไม่ได้แน่นอน
ถูกดูดลงไปเลยล่ะเออ
ใช่และที่สำคัญอุปกรณ์แบบนี้นะครับ ต้องระมัดระวังให้ดี
ครับ
บางคนบอกว่ากลัวไปเสียบปลั๊กแล้วมันช็อต
อ่าอ่าอ่า
อันนี้เนี่ยนะฮะไม่ต้องกังวลเพราะว่าผ่านมาตรฐานมอกแล้ว
อ่า
อื
นะครับ เพราะฉะนั้น
อ๋อ
ม
ปลอดภัยทีนี้พอยุงถูกดูดเข้าไปอยู่ตรงไหนอยู่ตรงนี้ครับนี่ตรงนี้สังเกตนะ
อืม
เหมือนตะแกรงเนาะอ่า
ว่า ใช่เขาจะมีตะแกรงนะครับเพื่อกรองพวกสิ่งสกปรก
เออ ครับ
นะครับ ไม่ให้มันแบบสัมผัสกับมือเราโดยตรงแต่ด้านในครับขออนุญาตถอดออกมาให้ดู
ค่ะ
อืม
นี่ฮะ
อ๋อนี่ไง
ยุงและแมลงก็จะอยู่ในนี้
ก็จะตายอยู่ตรงนี้อ๋อ
อ๋อแล้วก็ไปเททิ้ง
หลายคนบอกว่าเฮ้ยปกติเครื่องแบบนี้เนี่ยจะเห็นว่ามันดักจับยุงได้จริง ๆ อยู่แล้ว
อืมอืมอืม
แต่พวกแมลงอย่างบ้านผมที่ต่างจังหวัดอะแมลงเม่าอะช่วง
อืม
แมงเม่า
หลังฝนหยุดอะมันจะมาเยอะมากเลย
เยอะเยอะ
ใช่
และมันจะพอเราเปิดประตูทีนึงมันจะเข้ามาเล่นไฟในบ้านเราเพราะ
อือฮะ
ใช่
ฉะนั้นตัวนี้เนี่ยช่วยได้
อืม
ง่ายมากๆ แค่เปิดทิ้งไว้ไม่ต้องยุ่งยากอะไรกับเขาเลยครับ
อืมอืม
อืมและปัญหาของคนที่ใช้เครื่องรุ่นเก่าๆอ่ะพอมันไปแปะแปะแปะบางทีก็จะไปติดอยู่ตามหลอดเลอะเทอะโอ้โหเป็นซากศพ
ใช่ ใช่
มันจะกำจัดยังไงไม่มันก็ไม่
เต็มไปหมดเลยอ่ะ
ใช่
ได้นะจะไปเขี่ย
ใช่
จะมาทำความสะอาดก็
เขี่ยอะไร
ใช่สกปรกมากครับ
ยาก
อืม
อืม
แต่แบบนี้สะอาดปลอดภัยและไร้สารเคมีและย้ำเลยว่าคือ
อืม อืม
Smart Guard เนี่ยเขาคิดมาให้กับคุณผู้ชม ในเรื่องของเขา concern เรื่องความปลอดภัยมากครับ
ครับ
อืม
นอกจากผ่านมาตรฐานมอกแล้ว ตัววัสดุทั้งหมดที่เป็นพลาสติกนะครับด้านนอกทั้งหมด
อืม
ด้านในทั้งหมด พลาสติกไม่ติดไฟ
อ๋อ
เขาทำการทดสอบมาแล้วนะครับ
อืม
ด้วยการลองเอาไฟ
ค่ะ
อืม
จุดเข้าไปที่ตัวเครื่องเลย
อืมนี่ไง
อ่านี่ใช่ไหม
จุดเข้าไปที่ตัวพลาสติกเลย
อ๋อตามที่วิดีโอสาธิต
อ่า
ทั้งใช่ครับ
นี้
ทั้งตัวใบพัด
นี่
ทั้งตัวเครื่องเนี่ยเขาจุดไปแล้วไฟไม่ติดเลยแต่ว่าถ้าหากว่าเป็นเครื่องทั่วไปที่เราเคยซื้อตามตลาดนัดตามอะไรแบบเนี้ย
อืม อืมอืม
ค่ะ
มันลุกไฟได้
นะแต่พูดอย่างนี้ไม่ใช่หมายถึงว่าให้เอาไปลองจุดเล่นนะ
อืม
ใช่ อย่าไปทำตามอย่าไป
ไม่ใช่ไม่ใช่
<laughs> ไม่
ทำ
อันนี้
ต้องแต่
ตาม
เขาสาธิตไปเรียบร้อยละอืม
ว่าอันนี้สาธิตให้ดูว่า มันปลอดภัยนะถ้าหากสมมุติว่าเกิดฉุกเฉิน สุดวิสัยจริงๆอ่ะอันเนี้ยไ
ครับ
ปลอดภัยไม่ติดไฟ
ม่นำไฟอ่ะ
ใช่และจริงๆแค่990ผมว่าวันนี้เนี่ยมันคุ้มค่าคุ้มราคา
นะคะ
ไหนบอกโปรกัน
มากๆเลย
ย้ำอีกทีย้ำอีกที
อีกทีหนึ่งซิ
อ่ะวันนี้นะครับราคาเพียงแค่990 บาทเท่านั้นเองคือเซ็ตเต็มๆเนี่ยราคาเต็มคือ 2,000 กว่าบาทนะที่เราแถมหลอดไฟ black light ให้เป็นอะไหล่เสริมเพิ่มไปอีก1ชิ้น
ค่ะ
และแถมไม้ตียุงให้ไปอีก
ครับ
ย้ำว่าราคาเต็มนะครับคุณผู้ชมครับ 2,000 กว่าบาทไปปลายเกือบ 3,000 แล้ววันนี้จ่ายแค่990
อืม
บาทเท่านั้น
อืม
และที่ผมอยากจะให้เป็นเจ้าของกันเนี่ยเพราะว่าหลายคนก็เป็นห่วงเด็กๆเป็นห่วงลูกเป็นห่วงหลานเป็นห่วงเด็กเด็กน้อยสัตว์เลี้ยงนะครับ
ใช่ครับ
ใช
รวมไปถึงแบ่บผู้สูงอายุที่อยู่ภายในบ้านอย่างรุ่นพี่ผมที่บอกว่าแกเป็นโรคชิคุนกุนย่าแกเข้าโรงพยาบาลน่ะแกเสียเงินเป็นหมื่นน่ะ
ครับ อืม อ่า เออเออเออ โอ้ อ่า
อืม
แล้ววันนี้คุณจ่ายแค่990 บาทผมถือว่ามันเป็นการเตรียมตัวเตรียมพร้อมอ่ะเราไม่ต้องรำคาญกับพวกยุงและแมลงด้วยพี่เอก
อืม อืมอืมอืมนะครับเมื่อกี้เห็นภาพนี้ก็คือเราสามารถแขวนได้ด้วยใช่ไหม
ครับ ใช่ครับ
คือแขวนไว้ก็ได้นี่ไง
นี่ นี่ตรงบริเวณนี้
อื
นี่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 
ม
นะหรือว่าจะตั้งโต๊ะไว้ตรงบริเวณไหนก็ได้นะครับที่คุณคิดว่าเฮ้ยมันจะมียุงมีแมลงค่อนข้างเยอะ
ครับ นี่ ยกได้ด้วยเบา ใช่ครับ
และรัศมีการทำงาน100ตารางเมตร
เนี่ย 100 ตารางเมตร
อันนี้ในคือพื้นที่โล่งนะครับแต่ว่าถ้าเป็นแบบห้องคอนโดนี่อุ้ยสบายเอาอยู่อยู่แล้ว
ใช่
คอนโดอยู่แล้วนะสามารถ
อืม
และจริงๆเนี่ย
ตั้งไว้ได้เลย
กิจกรรมของคนไทยเราเนี่ยถึงเวลาเราจะอยู่รวมๆกันห้องรับแขก
ค่ะ
อืม
ผมว่าจุดที่ตั้งบ่อยเยอะที่สุดเนี่ยคือห้องรับแขกคุณก็ตั้งแล้วก็เปิดได้เลย24
อืม นะครับ
ชั่วโมงไม่ต้องกลัวช็อตผ่านมอกครับ
นะ smart guard คือเหมือนให้เป็นการ์ดคอยดูแล
ครับ ใช่เป็นบริการเลย
ทั้งตัวเราลูกเราคุณพ่อคุณแม่เราลูกหลานเราคือเป็นการ์ดคอยดูแลคนทั้งบ้านนี่แหละไม่ให้
<laughs> ครับ ครับ ใช่ครับ
ต้องไปเสี่ยงกับโรคภัยไข้เจ็บที่มาจากยุงมาจากยุงลายแล้วก็มาจากแมลงต่างๆมากมายเลย
ใช่ครับ ใช่ครับ ครับ
990 ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับก็คือตัวเครื่องนี้
ครับ ครับ
สะอาดปลอดภัยนะครับแล้วก็ประหยัดไฟ
ใช่
แถม
แถม
นี่ฮะแถมหลอด black light แบบนี้ให้
ค่ะยังไม่พอ
เป็นอะไรอีกหนึ่งชิ้นนะครับ
แล้วก็แถมอะไรอีก
และแถมไม้ตียุง
อ่า
ไม้ตียุงอีก
อีกหนึ่งชิ้น
นะ
ราคาทั้งเซ็ต 2,000 ไปปลายเกือบ 3,000 วันนี้จ่ายแค่990 บาทย้ำเบอร์อีกหนึ่งครั้งนะครับ 02 666 0788 02 666 0788 นะครับหรือว่าช้อปปิ้งผ่านไลน์แอดก็สะดวกดีที่
ค่ะ
@tvdirect อย่าลืมใส่ at sign นำหน้าด้วยนะครับ
นี่เลยนะครับ
นะคะ ก็ลองดูนะคะเชื่อว่าน่าจะทำให้สร้างความสบายใจให้กับคนในครอบครัวโดยเฉพาะคุณพ่อคุณแม่ที่มีลูกเล็กๆ
ครับ อุ่นใจ ครับ
นะครับ
ครับ
คุณผู้ชมครับเดี๋ยววันพรุ่งนี้นะครับคุยข่าว 10 โมงของเราจะพาไปเจาะลึกกับโครงการ Young Smart Farmer นะครับผมซึ่งก็เป็นโครงการในการส่งเสริม
อืม
เรื่องของการเกษตรให้กับนักเกษตรกรรุ่นใหม่เขามีเอาเทคโนโลยีเอานวัตกรรมต่างๆเนี่ยมาใช้ให้เกิดประโยชน์นะมีความประสบความสำเร็จของโครงการนี้แล้วก็จะต่อยอดต่อไปในอนาคตด้วยเดี๋ยวติดตามกันในวันพรุ่งนี้นะครับ
อื ม อืม และแค่นั้นยังไม่พอวันศุกร์เล่าภาพเตือนภัยมาแน่นอนนะคะภาพที่จะมาเป็นอุทาหรณ์ภาพที่จะมาเรียกรอยยิ้มให้กับคุณผู้ชมหรือถ้าใครมีภาพดีๆเด็ดๆอยากให้เอามาแชร์ในรายการเพื่อที่จะเป็น
ครับ
อุทาหรณ์เตือนใจใครหลายๆคนหรือว่าจะมาสร้างความสุขสร้างรอยยิ้มให้กับแฟนๆคุยข่าว10 โมงด้วยก็ได้ส่งมาในแฟนเพจของคุยข่าว10
ครับ
โมงนะคะ
ส่วนวันนี้ขอบคุณคุณโสมมากๆเลยนะครับผมมาแบ่งปันเรื่องราวกับ
ขอบคุณครับ
Smart Guard ของเราวันนี้ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณพี่เอกครับขอบคุณพี่หญิงคร
ขอบคุณค่
หมด
ับขอบคุณ
ะ
เวลาแล้วครับพวกเราทุกคนลาไปพร้อมกันเลยครับสวัสดี
ครับ สวัสดี
สวัสดีค่ะ
ครับ
ครับ